จุดเริ่มต้นของนักรบไม่ใช่เป็นเรื่องความองอาจกล้าหาญแต่เป็นเรื่องขอบเขตของการตายต่อตัวเอง นั่นหมายความว่าอะไรคะพี่น้องก่อนที่เราจะไปครอบครองเราต้องชนะศัตรูในชีวิตของเราก่อนเราต้องตายต่อตัวเองก่อนนั่นหมายความว่าเราต้องเลือกให้ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าไม่ใช่ความมืดเราต้องเรียนรู้ที่จะต่อสู้กับศัตรูที่จะพยายามเข้ามายึดพื้นที่ในชีวิตของเราพี่น้องคะศัตรูมันสู้อย่างเต็มกำลังเพื่อจะพาเรานั้นกลับไปสู่ความมืดพาเรากลับไปสู่ความบาปหรือความอ่อนแอที่เราเคยมีชัยชนะมาแล้ว มันจะขโมยและทำลายทุกสิ่งที่เป็นของเราทุกสิ่งที่เป็นพันธสัญญาของพระเจ้าในชีวิตของเรา วันนี้อยู่ที่เราเลือก ว่าเราจะเลือกที่จะสู้หรือเราไม่สู้พี่น้องเลือกที่จะสู้หรือเลือกที่จะไม่สู้ สู้ไหมคะ สู้ๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าให้เสรีภาพในการเลือกกับเราพระองค์ไม่เคยบีบบังคับเรา แต่ทุกครั้ง ในการเลือกของเราเราต้องรับผลของมัน หลักของพระเจ้าคือหว่านสิ่งใด เก็บเกี่ยวสิ่งนั้น เราหว่านความเข้มแข็งเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเก็บเกี่ยวความอ่อนแอ เราหว่านความรักเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเก็บเกี่ยวความเกลียดชัง เพราะฉะนั้นนั่นคือหลักการของพระเจ้าคือพระองค์ให้เสรีภาพกับเราในการเลือกพระองค์ไม่เคยบังคับเราแต่วันนี้ถ้าเรารู้ว่าชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าเราขอเลือกที่จะสู้กับศัตรูที่ทำงานภายในชีวิตของเราเราไม่อนุญาตให้ความมืดมีพื้นที่ในชีวิตของเราอีกต่อไปแต่เราขอประกาศว่าทุกพื้นที่ในชีวิตของเราคือความสว่างของพระเจ้าที่จะปรากฏในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ว่าศัตรูของเราคือมารเราก็จะไม่ยอมแพ้และเราจะไม่กลัวมันด้วยเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะให้เรามีชัยชนะและชัยชนะของพระเจ้าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและชัยชนะที่เราได้รับจากการต่อสู้จะนำมาซึ่ง ชีวิตของเราที่จะก้าวไปสู่ความ โปรดปรานของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา